ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็หาอยู่หากินเหมือนเดิมครับผม กับหนุ่มลาวบ่าวไทยเนาะครับผมเนาะ หลังจากเลิกงานก็สิพากันมาหาปลานิลครับผม
ครับ สวัสดีครับ
กลับมาครับ
ครับผม
ยายสมครับ หนุ่มลาวครับผม เพิ่นหาอยู่หากินนำกันเนี่ยครับผม นี่ครับ หากับข้าวตอนแลงนะครับเนาะ สิมาไล่ปลานิลล่องสวนครับผม กำลังสิลงครับผม ไปครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะ กะลงแล้วกะมายามนำกันเนาะครับเนาะ ฟ้าวครับ ช่วงนี้ก็ค่ำแล้วเนาะครับเนาะ กะราวๆ 5 โมงแล้วครับผม พี่น้องครับ นี่ครับ เพิ่งไล่เสร็จครับเมื่อกี้ครับผม กะสิลงยามแล้วครับผม นำเพิ่นไปครับ นี่ครับผม หาปลาไปต้มครับผม ยามแลงครับผม บรรยากาศค่ำๆ ครับผม นี่ครับผม บรรยากาศล่องสวนครับ ยามแลงๆ ครับผม ช่วง 5 โมงครับผม ตอนไล่ก็บ่ได้ถ่ายครับผม เพราะว่ามันต้องเฮ็ดเวลาเนาะครับเนาะ มันสิค่ำก่อนครับผม ยุงมันหลายครับ นำมันไปเลยครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง ครับ โอ้
ไปละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่พี่น้อง ครับผม นี่ครับผม หลายเลยครับ นี่พี่น้องครับผม
ตัวแรก ตัวแรกครับ
รุ่น 5-6 ขีดครับผม นี่ครับผม
ปลดปลากับมืดแล้วครับ ถืกหลายครับ ถืกหลาย
โอ้ ตะเพียนใหญ่ ยุงก็หลายครับพี่น้อง เบิ่งติครับ มีแต่ยุงครับผม จังว่าฟ้าวครับผม คุณครับ โอ้ ยุงหลายแฮงครับ พี่น้อง รุ่น 5-6 ขีดครับผม วดหม่องเดียวก็สิค่ำแล้วมั้งครับเนี่ย ก้อยเนาะตะเพียนเนาะ ข่อยว่า
คักเลยคักเลย
เออ
คักเลย
โอ้ยตะเพียนครับโอ้โหรุ่นฝ่ามือเลย โอ้ยยุงหลายพี่น้องเลย คำไม้แห้งหลายพี่น้อง ยังฟ้ากันเผาครับผม สีกตาเลยข่อยว่า
คนปดก็โดนยุงกัดเลย
<laughs> ยุงหลายพี่น้องเอ้ย จังมาไล่ลงเนาะ นี่
มีแต่รุ่นงามๆครับ
ย่างเนาะ
คักเลยเผาเลยครับ
ถ้าถืกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเด้อครับส่องน้อยๆครับผม เพิ่งหัดเฮ็ดกันครับผม ก็ยังบ่เก่งคือเพิ่นดอกครับผม
คันอยากเห็นคนหน้าตาดีก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ หนุ่มลาวเด้อครับเด้อฝากเนื้อฝากตัวแหน่ สิมาหาอยู่หากินกับลูกพี่เพิ่นจังซี่ละ
ไป
ได้แล้วครับได้แล้ว
โอ้ยยุง ยุงพี่น้องเอ้ยขึ้นคักยุงก็ได้ ยุงคักแห้งครับผม คำมาแห้งหลายครับผมยุง โอ้ อย่างกับตำบักหุ่งเนาะ บ้าเอาท่าเด้
ครับ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ เนี่ยกินตัวแรกนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวจัดให้เลย ตำบักหุ่งแซ่บๆ
นะพี่น้อง เบิ่งกันจะชัดเลยครับ นี่ครับผม
ครับ ถือเป็นพวงเลยครับ
ปลาลงสวนครับผมธรรมชาติครับ จักตัว
สี่เลย
สี่
สี่เลย
โอ้ยยุงยุง
ตัวกำลังพอดียามเลย
ยุงหลาย ปานน้ำเมียจะว่าสิมานำ
โอ้ยตายเลย มันนั่งเผาอยู่นี่ยุงกัดมันตายนะ
ภาพอาจสิสะท้อนเนาะครับเนาะ แสงน้ำมันอันนี้ครับผม ค่ำแล้วครับผม ยุงก็หลายครับผมช่วงนี้ โอ้ย กัดเป็นร้อยเป็นพันเลยครับ
ถึงยุงสิกัดก็มีความสุขครับ แต่จับปลาตัวใหญ่ๆครับผม เพี้ยนครับ เพี้ยน
เพี้ยนใหญ่
เพี้ยนใหญ่สองตัวเลยครับ
พี่น้อง อู้ นี่พี่น้อง ใหญ่ๆครับผม ใส่ตาสม จับโชว์ดู ปาด
น้ำนมบอกเลยครับ มามึงใส่นี่ยังไงครับ
จับ จับดีๆ ตาสม พี่น้องเลย ตะเพียนครับผม ล่องสวนครับผม มันเข้ามาจากแม่น้ำท่าจีนครับผม ธรรมชาติครับผม ปาด ไปพี่น้อง ตะเพียนเฮ็ดจั่งใดกินตาสม ก้อยบ่ หรือจั่งใด
ลาบ ลาบ ลาบ
ลาบบ่
ลาบ ลาบ ลาบ
เนาะ
ลาบ ลาบ
ลาบเนาะพี่น้องเนาะ พี่แซ่บ
ใส่กำลังงาม กำลังงามเลย
น้ำมันสะท้อนแหมตาสม มันสะท้อนเป็นเงาดำๆ พี่น้อง นี่ครับผม
ยุงกะหามพอยุงเลย
ยุงกะหลายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศล่องสวนยามแลงครับผม ยุงหลายครับ มาก็มาช่วง 5 โมงครึ่งครับผม ยุง ตะสมยุงคือหลายคัก โอ้
เออหาภาพให้ พี่ให้น้องเบิ่ง
อ่ะ
จังไดก็อดทนเอา
ถึงแล้วเนาะบ่ได้ลง พี่น้องเอ้ยเวลาบ่ค่อยมีเวลาพี่น้อง
ครับ เดี๋ยว
ช่วงนี้งานเข้าหลาย
พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องยุ่งกัดก็ยอมครับหากินแบบ ธรรมชาติเนาะพี่เนาะ
ครับ หากินแบบบ้านๆเฮา ลูกอีสานอยู่ไสก็หากินเหมือนเดิมครับผม ส่วนข้างล่างนี่ตัวใหญ่เนาะส่วนล่างเนาะ
แม่นช่วงหลังเป็น
ร่องนะเขายังว่าร่องนะมันสิใหญ่เขายังว่า ซ้ำอะไรกูเถื่อ
ตอนนี้ก็ประมาณ6 เซน
นานตะเพียนใหญ่มาอีกแล้วพี่น้อง
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาแล้วครับผมตะเพียนใหญ่ โอ้ยังบ่สู้สองตัวเมื่อกี้เนาะ สองตัวเมื่อกี้ใหญ่พี่น้องเลย โอ้ จะลาบเป็นบ่ล่ะ ลาบเป็นบ่ล่ะ
เป็น แต่เมียเฮ็ดเป็นคือกัน
มา พวกนั้นมาบ่เนาะ พวกนั้น
มา
มาเนาะ
น่าจะออกมาแล้วปานนี้ อุดรก็น่าจะแวะมาแล้วล่ะ
ไปพี่น้องลุยกันต่อยุ่งไรพี่น้องเอ้ย
เอา
โอ้ย โอ้พี่น้อง นะครับ เอาแล้วมือนี้ โอ้ยยุ่งกันไรพี่น้องเอ้ย
มันดีมันดีมื้อนี้มัน
ยุ่งกันไร
บ่แม่นว่าปลาในร่องสวนสิได้ ง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อคันบ่หมานนี่
เอามันยากเลยพี่น้อง
ครับ
อันนี้หนุ่มท้องกับหนุ่มเอ็มเพิ่นบ่ได้มากวนซื่อๆครับช่วงนี้เพิ่น บ่ว่างครับผมงานเพิ่นหลายช่วงนี้ เพิ่นเลยบ่ค่อยได้มาลงครับผม โอ้จับหัวโทรศัพท์ไปอยู่ สุดยอดเลย นะครับลุยกันต่อเลยครับผม โอ้
โอ้มันขาดมันครับพ่อ
ฮะ
ตะไคร้มันขาดมัน
มันแบกออกวะ
แล่นออกเลย มันแล่นออก ข้างหลังก็ถึงว่าเลย
อะ
มันแล่นออกนี่
เห็นบ่ โอ้ยหิว น้องเอ้ย ถ้าอยากตามปลายตัวอยู่สวง
อืม
จะตัวโอ้ยตะเพียนอีกแล้ว
ตะเพียนไม่แล้วตะเพียนไม่แล้ว
เป่ายุงพี่น้องเอ้ยยุงมันหลาย
โอ้เป็นยังครับโอ้เป็นยังครับ โอ้ มันจึงได้ภาพสวยๆงามๆให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง ขอเขย่าเนี่ยเด้อจังบาทเด้อพี่น้องเนี่ย ยุงกัดหลายครับพี่น้อง จังไดก็ยอมครับ
จับหัวหน้ากล่องไว้สิว่าคอยว่ามุมอ่ะ
โอ้ยตัวนี้
อุ้ย
ใส่โล่เลยนี่เกือบโล่เลยนี่
พี่น้อง
ต้องเอาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่ามันหลุดไป
เอาดีๆนะ ปาด บนที่มาถึงในใหญ่เลยนะ แต่ก่อนมาตกก็น่ะแดงไอ้ยังน้อยๆอยู่แต่ก่อนมาตกก็เลยพากันเศร้า มันเข้ามาตัวหน่อยไง โอ้พี่น้อง
รุ่นใหญ่เลย
รุ่นนี้ ใหญ่เลยครับผม
เดี๋ยวเอาตะเพียนโซ่อีกบัดนะ ขออนุญาตด้วยครับเนี่ยกัดเลยก่อนเนี่ย มันสิรุดครับมันไหลอ่ะ
โอ้ ภาพอาจที่บ่ชัดปานใดเนาะครับเนาะมันเป็นมั่วๆครับผมยุงจับหน้ากล้องครับ หลายแห่งครับผมยุง คำมาแห่งหลายพี่น้อง
หลายกว่าปลาอีกครับ ช่วงนี้ละตามหลายเนี่ย รุดเบิดแล้วบ่ สองช่วงนี้ เต็มถุงแล้ว
ช่วงนี้อยากตัวหน่อยเนาะตาสมอยากหน่อยเนี่ยเนาะโอ้ตะเพียนพี่น้อง ถึกแล้ว
เอาพวกเลย
ตะเพียนธรรมชาติครับผม ปวดตาเลย เฮ้ย
ยังคือเก่าครับยังคือเก่าเพราะว่าเพิ่นยังไงครับเอาคือเก่าครับ
โอ้ยตกใจเบิดพี่น้องเลย
บ่ไป
นึกว่าไปแล้ว
ยังคือเก่ายังคือเก่า ตัวกำลังถ้าเฮ็ดสมกับพอดีงามเลยครับ ครับ
โอ้
มื้อนี้มันตะเพียนนะครับเนาะ
มือนี้มันตะเพียนปกติเอาไม่ยากนะ เอาเหี้ยมาไล่เอาพวกหนุ่มท้องหนุ่มเอี่ยมนี่โอ้ มันบอกเขาเลยตีกลับเลย สถานเนี่ย บริกวนถึงแล้วมั้ง
ตามมาครับตามมาครับ
ไปไปพี่น้อง ใกล้ที่สุดแล้วครับผม โอ้ยยุ่งกันไรพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแหน่ยุ่ง ครับสองพี่น้อง
สองสอง
สองเลยพี่น้องเฮ้ย ครับผม กำลังทำการปลดอยู่ครับผม โอ้ยเริ่มค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย พากันมาค่ำๆพี่น้องเลิกงาน
บรรยากาศแรงๆมืดๆค่ำๆจังซี่แหละครับ
ยุงกระไรพี่น้องเลย โตแดงหมด
เกลือยุ่งพร้อมครับ
โอ้สวยสวยสวยตัวนี้สวย สวยงามขนาด น้ำมันลงนี่ถ้าน้ำมันลงเอายากอีกเด้ บ่อยากไอ้เรียนมาหาตะข่ายอีกเด้ ตะขาบ หมองไหม นะพี่น้องสุดแล้วครับผมบาดนี้
โอ้
มา
พญาเต่างอยบ่
โอ้ย
เออไปไป
ไปไปไปเพิ่น
หลายแถหลายว่าพี่น้องเอ้ยยุ่งหลายครับ ปลาก็หลายครับ
ยุ่งกับหลายพี่น้อง ทำแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย นี่ปะ
ช่วงนี้บ่ค่อยมีนะมีอยู่ตัว
อุ้ย เจ็บตัว มันรุดหรอวะ โอ้ยยัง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 อยู่ หัวมุมมันแม่นบ่ มีอยู่บ่ ปาด ยุงผสมเลย แผ่นหลังเจ้าเต็มเลย ไปพี่น้อง
เสร็จสิ้นแล้วครับ
นี่ครับผม นี่ครับ
เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันอยู่ข้างบน
ไปพี่น้องไป ครับผม เปล่าครับผม คอยไปเบิ่งครับผม ว่าสิได้หลายปานใดครับผม เริ่มค่ำแล้วครับ ยุงก็หลายพี่น้องเอ้ย พี่น้องครับผม ตะเพียนที่หาได้ครับผม นี่ครับ แล้วก็ในถุงครับ ปลานิลครับผม นี่ครับ ฮอดห้องแล้วครับผม
เอา ข้อยเว้าจังว่าเขา
ฮะ
ข้อยเว้าจังว่าเขา
นี่ครับ แม่บ้านเพิ่น นี่ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม ตอนนี้ก็สิต้มสิย่างแล้วครับผม นี่ครับ หน้าบักหุ่งครับผม มาพร้อมครับ
ตำย่างปลาบัดนี้
ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม ครับ สวัสดีครับ